เมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ที่บางบัวทองชุมชนเอื้ออาทรกว่าหกร้อยครัวเรือนแห่งนี้ได้ค้นพบถึงจุดอ่อนที่ต่างคนต่างอยู่เพื่อยังชีพกันแต่เฉพาะครอบครัวตน
เราพยายามช่วยเหลือกันตอนนี้
เจ็ดวันแรกที่น้ำท่วมเกือบ สองพัน คนที่เปรียบเสมือนคนติดเกาะการรอคอยความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่ง การรวมตัวช่วยกันแก้ปัญหาจึงเกิดขึ้น กรรมการเฉพาะกิจชุดที่หนึ่งคอยติดตามสถานการณ์
จะรู้ปัญหาดีแล้วก็ตอนนี้สงสารลูกบ้านเขาต้องเดินย่ำน้ำแล้วมันเริ่มคัน
กรรมการชุดที่สองมีบังเกิดกับเด็กชายฟิลออกหาอาหารจากภายนอกมามอบให้กับทุกครัวเรือน
เขาเอาของไปแจกให้ทุกวันทุกวัน ก็เลยอยากมาช่วยเขา
เขาก็ search เน็ตดูเขาอยากจะไปแบบเป็นจิตอาสาแบบช่วยกรอกถุงอะไรที่พอช่วยนี้ได้ก็ช่วยช่วยไปอะ
ไปไหนครับ
กรรมการชุดที่สามหัวหน้าครอบครัวอีก สี่ห้า ครัวเรือนขนถ่ายขยะจากทุกอาคารไปรวมกันในจุดที่เหมาะสม
ออกวันกี่เที่ยวครับเนี่ย ทั้งวันครับขนกันทั้งวันเลยเหรอ
กรรมการชุดที่สี่ รวมตัวกันดูแลความปลอดภัยของชุมชน และสุดท้ายเด็กๆของชุมชนก็จะคอยติดตามช่วยงานในด้านที่ตนถนัดและที่ตนชอบ ปัญหาน้ำจะคลี่คลายถ้าทุกคนได้ร่วมมือกัน กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม